สวัสดีครับ ตอนนี้เวลา บ่ายโมง 14 นาทีนะครับ วันนี้กำลังจะไปรับไปเจอตัวผู้ชายที่ เรียกได้ว่าเป็นผู้ชายคลั่งรักของรุ่น 19 นะครับ มือเบสของวงเราเองครับ ไอ้งั่งบิ๊กครับผม เดี๋ยวไว้ไปเจอที่มอนะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
พบกับ
ตอนนี้เราอยู่ด้วยกัน2คนแล้วนะครับตะกี้อยู่คนเดียวครับ
อ๋อเมื่อกี้ผมไปไหนครับ
เมื่อกี้มึงขึ้นรถไฟฟ้าครับ
อ๋อมาสาย
ไม่ทันด้วยมาสายด้วยครับ
ไม่มันคนเรามันพลาดกันได้พี่เนี่ย
ครับผมตอนนี้กำลังจะไปรับครับไอ้งั่งบิ๊กกันนะครับ เพื่อนมือเบสของเรามือเบสปริศนาของเรานะครับ ที่ไม่เคยโผล่หน้ามาให้ชาวโลกได้เห็นนะครับ
ถ้าใครคิดภาพพี่บิ๊กไม่ออกนี่ดีดติ้งนี่ข้างหลังเห็นไหม
ครับ ระบาดเชี่ยวเมธอีกแล้วครับ
ข้างหลังนะข้างหลัง
ระบาดไอ้เมธอีกแล้วนะครับ
มันไม่มาไงเราก็หางานให้มันซะหน่อย
ครับผม จริงๆบิ๊กเขาเคยทำงานหลายอย่างนะครับดูเดี๋ยวดูรูปเลยครับปิ้ง
ปิ้ง
อันนี้อีกปิ้ง
นี่ชิงช้าสวรรค์ปิ้ง
ปิ้งนี่
มาเต็มเลยครับผม
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับ เดี๋ยวไปเจอบิ๊กที่สนามบินครับ
เฮ้ยขึ้นรถพี่บิ๊กอีกรอบหนึ่งปิ้ง
สวัสดีครับ ตอนนี้เป็นเวลา6 โมง กว่าแล้ว วันที่ผมจะต้องขึ้นไปเรียนแล้ว
ผ่านไป 10 นาทีก็ยังไม่ได้ออกจากสุราษฎร์ครับเบื่อหน่อยเลยเฮีย
ตอนนี้ก็อยู่ในสนามบินแล้วนะครับ
เรากลับมาแล้วนะครับผม
สวัสดีครับ ตะกี้เอาของมาคืนที่มอ ตอนนี้กำลัง on the road to ดอนเมือง
ดอนเมือง Airport
ดอนเมือง International Airport นะครับ
International Airport
ครับผมก็อยากรู้ว่าเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยวขึ้นรูปมานะ ปิ้ง
นี่ครับดอนเมืองเป็นอย่างนี้ครับ
ครับผมโอ้ใหญ่มาก
ไม่
มีทั้งโซน
อะไรใหญ่มาก
ดอนเมืองครับผมครับ
อ๋อ
โอเค มีทั้งโซนผู้โดยสารขาเข้านะครับ ปิ้ง
ผู้โดยสารขาออก
ผู้โดยสาร ปิ้งนะครับผู้โดยสารภายในประเทศ ปิ้ง ระหว่างประเทศ ปิ้ง
Ping har por mung ror I sas.
ทีนี้เดี๋ยวเราไปรับไอ้บิ๊กกันนะครับ เดี๋ยวเขาเจอกันนะครับ
ขึ้นรูปเครื่องบินนกแอร์ด้วย
ครับผม
tie-in พี่กิมผมอยากร้องเพลงว่ะ
วันนี้จะร้องเพลงอะไร
ร้องเพลงของชายเมืองสิงห์
ชื่อเพลงอะไรวะ
นั่นอะไร
ก็ไม่เห็นมีอะไรทำไมวะ มึงจะร้องเพลงอะไร
ร้องชายเมืองสิงห์
ชื่อเพลงว่า
นั่นอะไร
ไอ้ยี่ก็ไม่เห็นมีเอาดีๆมึงจะร้องเพลงอะไรวะ
แล้วจะร้องเพลงชายเมืองสิงห์
แล้วมันชื่อเพลงอะไร
นั่นอะไร
ก็ไม่เห็นมีอะไรมึงบ้ามึงจะร้องเพลงอะไรขออีกรอบสิ
โอ้ฟังผมนะผมจะร้องเพลงของชายเมืองสิงห์
เพลงชายเมืองสิงห์แล้วชื่อเพลงอ่ะ
นั่นอะไร ตรงไหนของพี่วะ
ไหนวะไอ้เหี้ยไม่เห็นมีอีกรอบดิ
เอ้ยกูไม่ร้องแล้วเหี้ย
ขณะนี้เราอยู่กับบิ๊กแจ๊สซี่
ขอโทษ
มาแล้วครับตำนาน
เราจะไปไหนนะ
นั่นแหละดิ
นั่นแหละดิ
นั่น
พี่บิ๊ก
ไม่รู้
ไม่หิวข้าวเหรอเรา หิวข้าวอ่ะ
วันนี้กูกำลังหาที่ไปอยู่อีดอกทอง
ดอกกับดอกสีเขียวมันต่างกันยังไงไหม
ต่างกันเดี๋ยวว่าอีดอกคือมึงจ้าจ้า
จ้า สองคนนี้ทะเลาะกันนะถ้าไม่มีผมนะเขาอยู่ไม่
แย่เหรอ
ได้หรอกแย่
มึงอะแย่
เอางี้ เรียกผมว่าอาจารย์
อะไร
ไม่กินเมื่อกี้ก็
และนี่นะครับ ตอนนี้ก็ ครบผ่านไปหมดวันแล้วนะครับตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับกลางคืนแล้ว ก็คือไม่มีอะไรจะถ่ายกันแล้วครับก็ขอปิด vlog เพียงเท่านี้นะครับ
แม่ง
ไหว้ก่อน
เหนื่อยไอตัวนั้นก็ไม่มา
ครับ
ขึ้นรวยเมียนไหน
ฮะ
ขึ้นรวยไม่ปิ้ง
ครับผม
ใครคือเมธแล้วนะ
ครับผม
คนนี้ปี
ปิ้ง
คนเนี้ย
นะฮะ
เอ้ยแล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากอันนี้ด้วยเดี๋ยวเราจะมีรายการอะไรนะถ่ายบนรถไง
ครับผมไม่รู้เหมือนกันจะทำไง
เรียนแบบอะไรนะ
ครับ
เรียนแบบ
เรียนแบบรายการที่ก็ทำกันทั่วไปอย่างนั้นนะครับครับผมทำ
ใช่เอาถ้านึกภาพรายการไม่ออกนึกภาพพี่โอ๊ตปราโมท
The Driver
ครับผมฝากด้วยนะครับไปแล้ว
ไปแล้วครับไปแล้วครับบ๊ายบาย